สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไมค์ครับ ใน Minecraft อะไรวะ เอ้ย ยังไม่ทันได้ตั้งชื่อเลยเออเออ เออ เซิร์ฟ นี้ผมไม่อยู่เซิร์ฟ อ้ออ้อแลก โอเค ได้แล้ว วันนี้มาอยู่เซิร์ฟ ไม่เอ เอ็ม ซี ปีปี้เอ็มปีปี้เปเป้เอ้ยอะไรวะ เออช่าง เออเดอ เออเดอ เดอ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  ดังไปป่ะ ไม่รู้เลย ไม่ได้ลอง โอเค ดังประมาณนี้ อันนี้คือ เมืองใต้ดินที่ผมเจอ เจอไม่นานเอง เข้ามาอยู่ได้สักพักก็ เออ ใครนะช่วยผม เอ้ย เดอะท็อป ไอ้ใครวะแม่ง ช่างมัน โอเค แล้วปุนซ่าสองเขามาช่วยผมสร้างบ้าน โอ้โห เป็นคนที่ น้ำใจจิตใจงามมาก สร้างบ้านช่วยผม มาต่อเติมให้ผม โอ้โห ให้ของผมเยอะแยะ โอ้โห เขาเป็นคน ดีจริงๆเลย ผมมาถึงวันแรกที่ผมมา ผมหนีมาให้ไกลจาก ผู้คนครับ แต่สุดท้ายก็หนีไม่ได้ แถวนี้ก็ยังมีหมู่บ้านคนอยู่ แต่ ก็มีไม่มากอะ มี หลังสองหลัง คุณซ่าที่มาช่วยผมสร้างเขาไม่อยู่ ถึงเขาออนเขาก็คงไปอยู่บ้านเขา เขาไม่มาแล้ว เขาบอกเขามีบ้าน แต่เขาก็มาช่วยผมสร้าง หน้าบ้านยังมีชื่อเขาติดอยู่เลย โอเค โอเค อ่ะ ลุยต่อ ดาดา ดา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  เฮ้ย เสียงเพลงดังไปก็บอกได้อะ เราจะลดเสียงให้คุณทันที <coughs> เสียงมันใหญ่ไปไหมเนี่ย เพื่อนชอบบอกว่าเสียงใหญ่ คงจะจริง อาดานา ดาดานา อันนี้ก็ อยากแคสเกมมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้แคส เครื่องก็เป็นโน้ตบุ๊กครับ เก่าๆโทรมๆเครื่องหนึ่ง รับสภาพไม่ไหว ก็ต้องทำใจเอา แล้วก็ อะไรอะ โน้ตบุ๊กเก่าไม่พอ ไม่มีไมค์ครับ กว่าจะมีไมค์ได้ โอ้ย skeleton อ่า ซีซีเออ ลืมไปแถวนี้ผมเคยเจอ creeper นี่เอาไปคนสู้ เดี๋ยวออกไปโผล่เจอ creeper ทำไง ตายอย่างเดียว เช่เอ้ย โอ้ขุดผิดได้ไงเนี่ย ก็เพิ่งไปซื้อใหม่สดๆมาเลยอะเมื่อวาน เพิ่งซื้อใหม่มา ช่วงแรกๆก็ต่อนานอยู่ ต่อไม่เป็นครับ ไม่รู้จะลง YouTube จะเป็นไงอะว่าต้องมีคนวิจารณ์ แต่เราก็ต้องยอมรับ เต เตเต เต Channel MittiPro โปรซ่า เราไม่เล่นโปรชื่อครับถึงชื่อเกียนแต่จิตใจไม่เกียนอะโอ้ โอ้บ้านนี้ปุ่นซ่าช่วยผมสร้าง เออโอ้ต้องขอบคุณเขามาก ปุ่นซ่าสองครับ อืม ทุกวันนี้ออนมาไม่เจอเขาเลย ไม่รู้ว่าไปไหนอะ <coughs> โอ้กินน้ำมา โอเค เออโอเคครับ กดต่อ อันนี้ก็ วายสิบเอ็ดแล้วอ่ะ นี่มาขุดได้ไงวะ วายสิบเอ็ด ก็ ตอนแรกก็ขุดลงมาเรื่อยๆคุณซ่าเขาขุดมาก่อนแล้วนำร่องมาก่อนเลย เดี๋ยวผมก็ค่อยนำร่องต่อจากเขามา จนมาเจอถ้ำใต้ดินนี้ครับ ขุดมา สิบสอง วาย พอดีเลยตรงเนี้ย โอ้โห สิบสอง วาย เอ๊ะ อันนี้น่าจะสาม อ่า นี่แหละ สิบสอง สิบสอง วาย พอดีเป๊ะเลยตรงนี้ ขุดลงมาแล้วก็เจอ สวรรค์ทรงโปรด ก็พิมพ์ เซิร์ฟนี้เซตบ้าน ก็พิมพ์เข้าไปเซต H O M E home นะครับ ถ้าจะกลับบ้านก็ H O M E เสียงเพลงจะดังไปวะวะ เออไม่รู้ว่าเพิ่งเคยอัด ก็กะจะทดลองอยู่อ๋อ เพิ่งลงคลิปแรกไปเป็น แบบเล่น เค เอฟ เค เอฟ มันชื่อเกมอะไรวะ เออโทษทีครับ ผมตกอังกฤษอะ เอ้ยแต่ไม่ตกนะ ไม่เคยติดศูนย์อังกฤษไม่เคยติดศูนย์เลย แต่แบบไม่เก่งอังกฤษอะ อังกฤษก็อ่านไม่ออกแปลไม่ค่อยได้ โอเคเลย เจ๋ง เจ๋งซ่า